ทีแรกๆก็ขายจานละ6บาทมาเดี๋ยวนี้จานละ40บาทคือร้านเนี่ยแม่พี่ขายมา40ปีแล้วเรารับประกันรสชาติความอร่อยที่คุณคุ้เคยครับออก็ชื่อกันจนาวานวงกูประเสริฐก็ขายข้าวหมดูแดงมาได้40ปีปีนี้ขายขายพวกท่าเรือเชียงกงขายไปขายมาก็รู้สึกว่าเราไม่ถนัดทางนั้นอะ่ะ ก็เลยหาดมาลองมาขายข้าวหมู่แดงดูไปกินของคนอื่นเขาแล้วรู้สึกว่าเราชอบชอบชอบว่าข้าวหมูแดงนี่เราน่าจะทำได้อะไรเงี้ยก็เลยพอดีมีคนรู้จักป้าสินคนเก่าแก่ของคนท่าเรือก็เขาก็เลยมาสอนให้ก็เลยขายมาเรื่อยๆขายมาจนปัจจุบันเนี่ยทีแรกเราก็ไม่กล้าไปเอาสูตรเขาอะนะ เขาสอนให้คนอื่นก่อนแล้วตอนหลังถึงได้ได้ถามเขาว่ามาสอนเราบ้างได้ไหม oh. เขาก็เลยบอกว่าเอาได้สูตรได้มาก็คือมีงาขาวอะไรเงี่ยใช้ส้มมะขาม mm. คนที่อื่นที่เคยกินอ่ะเขาบอกวถ้าขัดเต้าเจียวแล้วไม่อร่อย mm. เอ้ขายของกินเนี่ยลำบากจริงๆนะกว่าคนจะติดใจตีมือเราอ่ะนะ oh. ก่อนขายจานหนึ่งเพิ่งจะหกบาทเนี่ยนะโห oh. บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดีบอกไม่ถูกอ่ะ เราก็เหมือนชักท้อเหมือนกันนะลม้มลุกคุกคันมาตลอดเนี่ยคือพี่เนี่ยรู้จักกนะับข้าวหมูแดงเนี่ยตอนพี่อายุห้าขวบพอพี่ลืมตาขึ้นมาทุกวันเนี่ยก่อนไปโรงเรียนพี่ก็เห็นแล้วคุณแม่พี่ยืนซับหมูแดงหมูกรอบอยู่หน้าร้านสมัยก่อนเลยตอนที่แม่ยังไม่ได้ขายข้าวหมูแดงเนี่ย แม่จะพาพี่เนี่ยสอนมอเตอร์ไซค์ไปร้านขายข้าวแกงอยู่ตรงนั้นแล้วก็พาไปกินข้าวเช้าแต่ความประทับใจที่มีอยู่กับร้านก็คือว่าพอแม่เริ่มเปลี่ยนอาชีพมาขายข้าวหมูแดงเนี่ยมื้อเช้าจากจากข้าวราดน,น้ำพะโลก้ก็กลายเป็นข้าวราดซอสหมูแดงทีนี้ถามว่าแล้วองค์ประกอบส่วนอื่นมีส่วนไหนไหมที่ต่างกับร้านอื่นคือถ้าคุณเดินมาเข้ามาที่ร้านเนี่ยแล้วคุณสั่งข้าวหมูแดงเนี่ย คือถ้าคุณอยากกินข้าวหมูแดงเหมือนร้านทั่วๆไปเนี่ยคุณต้องสั่งว่าข้าวหมูแดงไม่เอาหมูกรอบคุณถึงจะได้ข้าวหมูแดงหน้าตาเหมือนร้านอื่นๆเขาแต่ที่มันประหลาดกว่าชาวบ้านเขาคือถ้าคุณสั่งข้าวหมูแดงร้านนี้คุณจะได้หมูกรอบไปด้วยต้องคอยสังเกตอยู่ตลอดเวลารู้เลยคนนี้ไม่ใส่ผักคนนี้ไม่ราดซอสคนนั้นไม่กินหมูกรอบไม่กินหมูแดงคือต้องจําทุกอย่างฉันว่าที่คนติดใจที่กลับมาหาเราอะนะ เราว่าเราอะใส่ใจเวลาที่ลูกค้ามาทานข้าวที่ร้านเนี่ยถ้าลูกค้าทานข้าไม่หมดเนี่ยเขาจะเริ่มกังวลแล้วเท่าวันไหนเศษอาหารเยอะเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขากังวลใจเขาเครียดว่าทําไมลูกค้าทานข้าวเขาไม่หมดข้าวเขามีปัญหาไหมน้าซอสเขารสชาติไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าคือเรียกว่าเขาใส่ใจตลอดเวลาเห็นพ่อแม่พาลูกมากิน เห็นลูกบางคนพาพ่อแม่มากินเอาจริงๆเลยอ่ะตั้งแ่จําความได้ก็รู้จักแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กๆก็คือพ่อแม่ญาติพี่น้องจะซื้อมาให้กินถ้าคนกินข้าวหมูแดงจะรู้เลยว่ากินข้าวหมูแดงร้านนี้จะไม่เหมือนร้านอื่นมันอร่อยไม่เหมือนกันร้านนี้คือสิ่งที่ชอบก็เพราะว่าน้ําซอสที่ที่เราหา <c oughs> ไม่ได้ที่ไหนเลยเพราะว่าเราชอบรสชาติ แล้วก็ความใส่ใจของการทําในแต่ละครั้งเนาะซึ่งเรารู้สึกว่าเออเรามาทีไรเนะี่ยเราก็ได้รสชาติแบบเดิมเหมือนเดิม,ม,ดมก็ฝากว่าร้านนี้นะคะเป็นแบบร้านในตํานานจริงๆของท่าเรือรสชาตินี้สูตรนี้มีที่นี่ที่เดียวค่ะยังไงต้องแวะมากินจริงถ้ามาเมืองการนะครับถ้าไม่ได้ทานข้าวหมูแดงร้านนี้ก็มาไม่ถึงเมืองการคือร้านเนี่ยแม่พี่ขายมา40ปีแล้ว แล้วพี่ก็มองว่าพี่ก็ไม่อยากให้แบบร้านเนี้ยอยู่ๆมันหายไปจากตลาดท่าเรือพี่ก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้พี่ก็มารับช่วงต่อจากคุณแม่ก็แผนในอนาคตสําหรับร้านท่าเรือชานะครับคือส่วนหนึ่งที่เราได้เริ่มดมําเนินการไปแล้วก็คือเรื่องของบริการฟู้ดเดลิเวอรี่ภายในเขตท้องที่ที่ใกล้เคียงในเร็ววันนี้ที่เราจะดําเนินการต่อในขั้นตอนต่อไปก็คือ การทำฟู้ดเดลิเวอรี่ในพื้นที่ที่ไกลออกไปเพื่อที่จะเสิร์ฟความอร่อยให้กับลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและยังคงได้ลิ้มรสชาติเหมือนคุณมานั่งกินในร้านเหมือนเดิมขอบคุณนะคะที่อุดหนุนร้านท่าเรือโอชามาตลอด40ปีเราก็จะรักษารสชาติและมาตรฐานที่เป็นมา40ปีไว้ตลอด40ปีที่ผ่านมาของแม่ผมนั้นไม่ง่ายเลย และผมก็มีความตั้งใจที่จะส่งต่อความอร่อยเช่นนี้ความอบอุ่นเช่นนี้ให้กับลูกค้าต่อไปทุกวันนี้ก็ดีใจนะทำมาตั้ง40ปีแล้วเพราะลูกค้านี่แหละให้กำลังใจขอบใจมากนะขอบคุณขาดที่ยังไม่ลืมกันนะ